เอาละครับ อยู่กับช่องคำเพ Channel ครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่เกม Genshin Impact นะครับ ตอนนี้ มีตู้ใหม่เข้ามาครับ ไม่ใช่ครับ Battle Pass เออ ตู้ใหม่เป็นตู้น้อง Klee เนี่ยครับ คือ rate ก็อัพขึ้นมา ดวงอาทิตย์ที่หลบหนีนะครับ คือผมไปทดลองเล่นดูแล้วก็ เออเป็นลูกไฟ <laughs> อะไรแบบปาระเบิด วุ่นวายนะครับ แต่ว่าก็น่ารักดีครับตัวละคร เพียงแต่ว่า ผมไม่ได้คาดหวังที่อยากจะได้นะครับ เพราะว่าห้าดาวเนาะ rate มันน้อย แต่ว่า ผมซิงคิวอะไรเนี่ย เจ้าตัวนี้มากกว่าเนี่ย เออ ดาบน้ำเนี่ย ผมรู้สึกว่า เออ เล่นแล้วชอบความว่องไวของมันนะครับ มา มาดูรายละเอียดดูสิ เฮ้ย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ อือสี่ดาว โอเค โนเอลกับ ซิงคิว เหรอ อ่านว่าอะไรเนี่ย เออ แต่ไม่เป็นไร อ่านไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าอ่านถูกแล้วค่อยมาว่ากัน โอเค ผมน่าจะเปิดเจ้าตู้นี้ได้ประมาณ สองโลนะครับ เพราะว่า หนึ่งโลแรกเนี่ยผมจะใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็ ผมจะไปแลกในร้านอีกนะฮะ แล้ว คือในร้านเนี่ยผมมีใช่ไหม ดูสิ ร้านค้าเนี่ย ซึ่ง ครั้งที่แล้วเปิดมาผมก็ได้ Star Glitter กับ Stardust มาเนาะ อ่า โอเค ยังไงดี แลกนี้ไปก่อนแล้วกัน หนึ่งอัน แล้วก็เจ้าตู้นี้นะครับ อาวุธนี้ผมคงยังไม่เน้นนะ เอาตัวละครไปก่อน <laughs> จะได้ไหมเนี่ย รายละเอียดดูสิ เฮ้ย โอ้โห เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อาวุธนี่ก็ สำคัญเนาะ บอกตามตรง อาวุธมันใช้อะไรวะ เดี๋ยว <laughs> โทษที ลืมดู อาวุธใช้อะไรเนี่ย โอ้โห อาวุธก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ Interwin Fate นะครับ Intertwin Fate นะครับ โทษที อาวุธเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะอาวุธดีก็ทำให้การงานอาชีพเนี่ยพุ่งไปได้ไกล แต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็ เนี่ยผมมีเจ้าตัว เนี่ยฮะ ไอเทมสำหรับอาจารย์นี่แหละเมล็ดแห่งความหวังนี่แหละ อยู่เจ็ดก้อนนะครับ เจ็ดเมล็ด แล้วเรทเขาก็ยัง ศูนย์จุดหก เหมือนเดิม ไม่น่า ไม่น่าได้นะ เออ โอเค เปิดตู้นี้ก่อนแล้วกัน สองตู้ เอ้ย สองครั้ง ไปดูกันครับ แรกเลย อ้าว สี่ดาวแน่นอนนะครับ จะได้ตัวละคร ใหม่หรือเปล่า อือหือ Slingshot อืม อืม <laughs> เอ้ย โนเอล แม่ โอ้โห Sacrification Bow เอ้า ดับเบิลโนเอล อืม โอ้โห โนเอลนี่ส่งไป หาทรัพยากรอยู่เลยนะ <laughs> โอเค ครับ ก็ได้ อ่ะ อย่างที่เห็น อ่า เนี่ย แล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่ง เปิดเลยครับ รออะไร อื้อหือ ไม่มีห้าดาว กาไรเดอร์นะครับ อืม เล็บ อือ มา อือ โอ้โห เฮ้อ หายเหนื่อยครับ โอเค เฮ้ย มันโอเคไหมเนี่ย อย่างน้อยได้ตัวละครก็ยังดีนะ ผมกลัวว่าเป็นอาวุธอย่างเดียวเนี่ย อาวุธสี่ดาว อ่า โอเค หมดแล้ว ในเรื่องของตัวนี้ก็เหลือเจ้าตัวนี้แหละครับ นะ ไปแลกดูสิ อีกเท่าไหร่ สามก้อน พอไหม ไม่พอนะครับ รู้ว่า <laughs> รู้รู้กันอยู่ว่าไม่พอครับ อ่า ไม่เป็นไร ร้านการแลกกับ อืม เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ตืด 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 อ๋อ อืม แม่ ผม เกือบจะแลกเจ้าตัว เลเซอร์ได้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่พอครับ ดันไปแลกกับ อืม น่าจะเก็บสักหน่อยนะเนี่ย โอเค เมื่อกี้ขาดอีกสามนะ สองร้อยยี่สิบ อย่างอื่นมีอะไรให้แลกบ้างเนี่ย เดือนนี้เหลืออยู่ห้า แลกเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ตกเป็นชาติ ตกเป็นทาส ตุกาชา อธิษฐาน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ไปโลด โอ้โห โอเค สี่ดาว มา มาลุ้นกันว่ามันคืออะไร อะไรที่ จะได้มาครอบครองนะ ไม่หวังมาก แต่ก็ไม่อยากหวังน้อย สั้นไงครับ เดอะเบลนะครับ ดาบใหญ่ไฟ ขายเมื่อย เรียบร้อยนะครับ อย่างรวดเร็ว ห้า ผมแลก แสดงว่าผมแลกเจ้าตัวนี้ได้แล้วดิ ใช่ไหม ผมแลก เลเซอร์ได้แล้วใช่ไหม ยังเนี่ย ยังขาดอีก เท่าไหร่อ่ะ สามสิบสี่ขาดอีกห้า โอเค คงจะเจอรอบต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพยายามสะสม แล้วก็มาเปิดให้ใหม่ให้ดูนะครับ โอเค บาย